อืม
คิดว่า <laughs> มันอยากให้ได้กินอยู่
นี่ทุเรียนถือว่าน้ำน้อยแต่ต้องบริหารเรื่องน้ำให้ดีเลยนี่ถือว่าเป็นทุเรียนที่ยังเล็กมากนะพูดถึงว่านี่อายุอันนี้ก็อยู่ประมาณ4 ขวบ5 ขวบ
ปีว่าจะเข้าปี 5นี่
4 ขวบ
ประมาณ
อยู่บนเขาด้วย
5 ขวบ ปี 5นี่
อืม
ก็5 ขวบ 5 ขวบเต็มแล้วนี่
แต่ที่ผมมาเมื่อก่อนก็ต้นยังเล็กมากนะ เนี่ยรุ่นข้างล่างก็ติดดีนะตอนนี้เห็นไหมซีกนะเห็นไหม ติดดีเลยนะ แล้วให้น้ำวันหนึ่ง7 นาทีนี่คือเยอะเลยใช่ไหมลุง
ถ้า7 นาทีนี่เยอะเลย
อืม
5โดยมากอย่า5 นาที
5 นาทีแค่ประคองไปรุ่นนี้ก็คือรุ่นนี้ก็
ครับ ไม่ให้ตายนี่
คือว่าเอารอฝนเลย รอฝนเลย อืม
ผมก็ทำอย่างนั้นตลอด
อืม มันก็สุดยอดนะที่ว่ากว่าจะได้นะและหัวสปริงเกอร์ดูที่เราทำไว้คือทำแบบประหยัดน้ำด้วย สปริงเกอร์แบบฝังติดพื้นอันนี้ถ้าว่าดินไม่ดีไม่ซับน้ำนะเรียบร้อยตรงนี้ถ้าดินซับไม่ซับน้ำถ้าดินไม่ซับน้ำมันจะแห้งกว่านี้
แห้งกว่า
ทุเรียนเพราะว่าหลายแปลงที่ต้นแบบนี้มันต้นมันเหี่ยวแล้ว
เอาได้ คิดว่านะ
ที่ผมเห็นอย่างนี้ผมว่าต้องรีบขยายลูกขึ้นนะต้องรีบสร้างให้ลูกสร้างเม็ด ถ้าลูกสร้างเม็ดได้มันจะไข่นุ่มเหมือนลูกเท่ากำหมัดมันไม่อย่างนั้นไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเขาเรียกว่าไส้มันสร้างเม็ด
มันไม่กี่วันนะนี่ ผมว่านั่นมันไม่กี่วันแต่ว่าผมอันนี้มันโตวันโตคืนนี่
แต่ว่า เรื่องโตวันโตคืนนะเรื่องโตอะไรแต่ว่าผมว่าถ้าได้ฝนนี่ได้ฝนวันนี้
ถ้าได้ผลนี่ยิ่งอันนี้
ถ้าได้ฝนอีกก็ดีเลยครับ ถือว่าติดทุกต้นนั้นต้นเล็กนะ นี่ต้นนู้นก็เถอะ
80% คิดว่า
แต่ว่าที่มีเชื้อราต้นนี้ยังมีเชื้อเก่าอยู่
ต้นนี้ก็ตาย
อืม
มีต้นเดียวนี่แหละมันลง ต้นนี้ก็ รุ่นนี้นี่ มีอยู่4 ต้น ตายเอาไปเอามาเหลืออยู่2 ต้นนะ
ในกิ่งนี้ยังแข็งแรงถือว่าแผลหายนะแต่ว่าเนี่ยเราลุงเดี๋ยวลุงต้องตัดปลายกิ่งต้นนี้นะเนี่ยฟิวซาเรียมไอ้พวกนั้นเป็นเชื้อ
นั่นมาอีกแล้วนะ
พอฝนมาเลยมาเลยเนี่ย
จะซึมลงมาอีกต้องตัดนะปลายกิ่ง
ต้องตัดปลายกิ่งนั่นนะแห้ง
แห้ง เอาลูกไว้สักก่อน <laughs> ต้องตัดทิ้งไอ้ตัวนั้น
อืม โอ้โหเจอศึกหนักเหมือนกันนะเนี่ย
อันนั้นมันเป็นหินแถวนั้นถึงว่ามันไม่ตายมันตายหมด
อืม พูดถึงว่านี่ก็ป่ากาแฟเก่าเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ต้นเล็กนั่นดูต้นเล็กนะ
อืม
สองต้นนี่ฉีดหมดแล้ว
อืม
อันนั้นก็รุ่นเดียวกันอยู่แต่ว่ามันไม่เท่า ต้นนั้นก็ออกดอกแล้วไงเนี่ย
ออกดอกแล้ว ก็มีเพี้ยกระโดดลงมั่งยอดนะครับแล้วก็ใบก็ใช้ได้อยู่
ได้ฉีดห่างๆ
ทุเรียนก็ถือว่า5 ปี6 ปีก็ถือโอเคบนเขานะถือว่าโตใช้ได้เลยครับ ปรื๊ดเดี๋ยวต้นนี้ต้นนี้สวย
ทุกอย่างสวยหมดเลย
อันนี้ที่ข้างล่างนี่เด็ดมันก็ต้องคัดมันอันนั้นมันร่วงเองใช่ไหมลุง
นะ
ข้างล่างมันเริ่มถีบ
ไม่ผมก็ตัดออกมั่งตัดนี่โดยมาก เหลือ แต่ว่าลูกไหนไม่สวยผมก็ตัด เอาไว้ไม่มาก
อันนี้ต้องรอถ้าว่าฝนมาแบบโอเคเลยเนี่ย ผมว่าโอเคถ้าฝนมานี่ มันใหญ่ทันหมดเลยเนี่ยทุเรียนอ่ะมันจะเป็นรุ่นเดียวกันหมดแหละถ้าว่าฝนมานะ
ช่วงนั้นผมมาฉีด ก่อนผมมาฉีดยาเนี่ยนะ ใบเหลืองอยู่นั่นเนี่ย
อ่า
นี่รู้สึกว่าจับแล้ว ฉีดนี่ไว ออกโอ้โหเลย
อืม
ใบเป็นปกติแล้วขึ้นเขียวอยู่แล้วเขียวเหมือนเก่าแล้ว
นี่เริ่มคัดลูกแล้ว
แต่ก่อนมัน รู้สึกว่า ผม เหมือนอย่างนั้นใบบางไปนั่นเลย
ตอนนี้ใบสวยเนี่ยข้างบนเนี่ยแถวสุดท้ายเนี่ยแถวรองสุดท้ายใบเนี่ยต้นใบดีเนี่ย
ใบบางเลย
เราให้น้ำล็อกแค่7 นาทีได้สุดยอดก็สุดยอดแล้ว ปกติ7 นาทีไม่ค่อยอยู่นะ นี่ก็รอฝนเลยลูกขนาดนี้ไม่เท่าไหร่แล้วฝนมาก็ยิ่งแต่โตแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันต้องการตัวเคแล้วลุงเห็นไหมมันจะยาวอย่างเดียวมันจะไม่ขึ้นเม็ดเห็นปะ
ยังไม่สร้างเม็ดนะ
เราต้องการตัวเคแล้วเนี่ยต้องการฉีด ลุงฉีดกี่ถังไปนี่
หมด4 ถัง
นี่ลงเขาเรียกว่าลง3ขุนพลได้เลย3ขุนพลที่ผมสร้างตัวเคขึ้นมาก็จะมีพวก AG แคลเซียมโบรอนแล้วก็ซอยตัว AG แคลเซียมโบรอนแล้วก็0028นะครับถ้าว่าลงเคเลยนะ เอาแบบว่าฉีดสักรอบ2 รอบพอลงไม่ต้องฉีดเยอะ2 รอบ3 รอบนี่ก็พอแล้วให้มันขึ้นเม็ดเร็วๆให้แบบมันขึ้นเป็นทรงขยายเม็ดนะ ทำตั้งเม็ดได้มันโตเร็วพวกเนี้ย
ต้นนี้ ไม่ ออกหมดแล้ว
อันนี้เป็นชุดที่ว่ามันร่วงไง
ผ่าแล้วต้นนี้
เหลือกี่ต้นเหลือกี่ลูกเหลือ6-7 ลูก นั่นแหละไว้อย่างนั้นแหละลุงถ้าจะออกดอกนะไม่ต้องเอาออกขั้ว อาหารในขั้วยังมี โอ้โหทำยากสุดๆแล้วผมว่าปีนี้อากาศ
เริ่มแล้ว ไม่
ครับ นี่ก็เป็นพวกฟิวซาเรียมอะไรด้วยครับแล้วก็นั่นแหละปัญหาก็ แก้ไปทีละเปาะลุง
แต่ว่า ถ้าว่าได้ผลได้อะไรขึ้นมามันยอดมันก็ เอาได้นะมันก็จะเป็นแบบนี้เรามองไม่เห็นอยู่สูงๆนะมันก็จะแบบนี้มันจะออกยอดออกมาอยู่แต่ว่า
ครับ แมลงปากดูดลงเนี่ยดอกยอดมันแห้งมันร้อนจัดด้วยถ้าร้อนอย่างเงี้ยมันไนโตรเจนมันไม่คายแล้วก็มันไม่นั่นไง
ถือว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกนะ
ครับไม่เป็นไร
เห็นว่ามันทิ้งแบบนี้
นั่นแล้วลูกนี้มันเริ่มเนี่ยมันจะทิ้งเองแล้วมันขาดน้ำ
มันจะสอดไอ้มันจะออก
ไม่ค่อยพอ ถอดโดยธรรมชาติ
ช่วงยาวเลยยอดยาวออกมานี่ เห็นไหม นี่ดูมันยอดยาวออกมามันแต่ว่ามันก็สมบูรณ์อยู่ยอดมัน
อ่า ครับ
ดูเห็นว่ามันเป็นอันนั้น มันจะแทงยอดขึ้นเฉยๆนี่ดู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะ
แต่ว่ามันเพี้ยกระโดดลงเรียกอะมันก็กินใบช่วงนั้นแต่ไม่เป็นไรลุงยังได้อยู่ใบล่างดีอยู่
นี่แหละสงสารตัวนี้เลย
ครับผม
สงสารตัวนี้
ครับผมค่อยเจอกันใหม่ครับ
ระวัง